โอเค ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับป หนึ่งค่ะ
เห็นนางเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ เห็นนางเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบนางฟาดเรียบระวังไว้นะเห็นนางเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ กิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียงคนเลี้ยงกำลังจะมากิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียงแฟนไม่เดินเรียงกันมาทำเป็นสื่อๆใสๆทำไม่รู้ภาษีภาษาใครพูดทะลึ่งออกมาก็ทำท่าทำทีเป็นอายสร้างภาพไว้ innocent มือเหมือนเป็นคุณยายแต่เบื้องหลังร้ายจะตายเธอแอบกินลายรายแล้วล่ะเห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางฟาดเรียบระวังไว้นะเห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ แฟนใครเธอก็มีสนเธอจะปลอนใครจะทำไมไปแอบกินกันไกลๆทำง่ายๆไม่มีปัญหาให้กินกันแบบฟรีๆชื่อเสียงขึ้นชื่อลือชานิ่งๆแบบนี้อันนา นี่แหละตัวกินขาดตัวแม่ ถึงเสร็จจังต้องมอบรางวัลเป็นของกำนันให้นางไว้ใช้ มีสิมากับคาละไม้ แถมมะม่วงรัดไฟให้กิน เห็นนางเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบนางฟาดเรียบระวังไว้นะเห็นนางเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ กิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียงคนเลี้ยงกำลัง จะมากิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียงแฟนไม่เดินเรียกกันมาทำเป็นสื่อๆใสๆทำไม่รู้ภาษีภาษาใครพูดทะลึ่งออกมาก็ทำท่าทำทีเป็นอายสร้างภาพไว้ innocent มือเหมือนเป็นคุณยายแต่เบื้องหลังร้ายจะตายเธอแอบกินลายรายแล้วล่ะเห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางฟานเรียบระวังไว้นะ เห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยเนาะเห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางฟานเรียบระวังไว้นะเห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ เห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะ
บางลีลาต้องขอโทษบางอารมณ์ของคนโสดโปรดทำความเข้าใจ ไม่ต้องการทำให้โกรธแค่ให้รู้ว่ายังโสดจึงโหลดเพลงมารอสายเพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟนอ้อมแขนมีคนรอขอไปบาย ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คุณมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษละกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทรมา ไม่ใช่คนที่ใจดำแค่ต้องดูพฤติกรรมกลัวทำให้นอนช้ำใจ โดนผู้ยีและผู้ยำใจต้องหาคนมาดามรอยช้ำที่ถูกทำไว้ เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟนอ้อมแขนมีคนรอเขาไปบาย ขออภัยเข้าใจไหม แฟนชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คุณมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทรมา เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟนอ้อมแขนคนเราขอไปบาย ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คุณมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทรมา ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คุณมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทรมา คนโสดให้โทรมา